โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็อยู่กับหนังสือการ์ตูนเรื่องครอบครัวตึ๋งหนืดนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ย อ่า อาจจะ กระตุกกระตุกหน่อยนะครับคุณผู้ชมสั่นๆหน่อยนะเพราะว่าผมใช้มือนั่นเองนะ อ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาที่จับจับดีๆก่อน โอเค อ่ะ มา ก็แน่นอนว่าชื่อตอนเนี่ยก็คือหนทางสู่ความรวยนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้เล่มเนี้ยน่าจะเป็น อ่าเล่มสองนะ อ่าน่าจะเป็นเล่มสอง เรื่องนี้เนี่ยก็คือมันเป็นการ์ตูนเศรษฐศาสตร์แสนสนุกช่วยให้เด็กฉลาดนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าในตอนเนี่ยอ่ามันจะมีสอดแทรกความรู้ด้วยนั่นเองนะครับ จบตอนเนี่ยมันก็จะมีอ่าความรู้แทรกเข้ามาบอกด้วยนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเอาไปใช้ได้จริงนะ เออ ถ้า ถ้าคุณมีความ กล้าหน่อยเออลองหน่อย ลองเสี่ยงกับมันหน่อย บอกเลยเอาไปใช้ได้จริงแน่นอนครับ โอเค แล้วก็นามีบุ๊กนะ การ์ตูนเศรษฐศาสตร์ พิมพ์ครั้งที่สามสิบแปด ก็บอกเลยว่า พิมพ์ครั้งที่สามสิบแปดนี่น่าจะฮิตพอสมควรเลยนะ ถึงขนาดพิมพ์มาถึงสามสิบแปดครั้งเนี่ย ไม่ธรรมดา คนเขียนเนี่ยก็คือคิมยุนซูนะครับ ส่วนภาพประกอบนี่ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะ ผมอาจจะอ่านไม่ออกนะ อืม ส่วนภาษาไทยก็ คนแปลก็คืออภิศรี นิรุตปัญญากุลนั่นเองนะครับ ส่วนบรรณาธิการนี่ก็น่าจะเป็น สุวภาเจริญยิ่งนั่นเองนะครับ นี่ ซึ่งทางด้านเนื้อเรื่องนี่ผมว่ามันเป็นแนวสนุกสนุกนะ ตลกตลก มีความฮา มีอะไรบ้างนะฮะ เออ แล้วก็ มันเป็นแบบแกล็กจบในตอนมากกว่านะ เออ แต่มีต่อด้วย แต่ว่าก็ อ่า มันจบแบบเหมือนแกล็กอะ เออ จบแบบอย่างเช่นตัวพระเอกเนี่ยที่ เอ่อ ตัวโทรุไม่ใช่พระเอกดิ ตัวโทรุเนี่ยที่กินของแม่แล้วก็วิ่งหนีอะไรเนี่ย อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูปกกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม ก็แน่นอนว่าสีนะ ปกสี อืม ด้านหลังก็สีเหมือนกัน ราคาปกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า โอเค มาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ตัวผู้ชายเนี่ย คนนี้นะครับ ก็จะเป็นโทรุนั่นเองนะ อ่า เขาจะมีนิสัยบอก เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิด เปิดเข้าไปดูให้ นิสัยของเขาว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ สามารถอ่านได้นะ มือถือผมนี่น่าจะชัดพอสมควรนะ เปิดแสงให้ด้วย ซึ่งผมอัดตอนกลางคืนนะ อาจจะ หาไม่ดีเท่าตอนเช้า อืม ส่วนคนนี้นี่ ผู้หญิงคนนี้นี่ คือ ฮารุนั่นเองนะครับ ก็ เป็น พี่น้องฝาแฝด น้องสาวฝาแฝดของโทรุ ส่วนคนนี้ ชื่อ อ่า เป็นคุณปู่นะ ชื่อไม่ได้บอก อ่า ชื่อ ชื่อไม่ได้บอก ถึงบอกผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อ่ะ ส่วนคนนี้นี่ชื่อโรสนั่นเองนะ เป็นภรรยาของโกโร่นั่นเองนะครับ โกโร่เนี่ยเป็นพ่อของโทรุแล้วก็ฮารุนั่นเองนะ ส่วนคนนี้เนี่ยชื่อโดจินะครับ เป็นน้องของโรสนั่นเองนะครับ <laughs> คนนี้เนี่ยโดนแม่ไล่ออกจากบ้านนั่นเองนะครับ อืม ส่วนด้านหลังก็ ก็จะมีเขียนบอกแปดวิธีลัดสู่ความรวยนั่นเองนะครับ อะไรเนี่ย ตามล่าหางานพิเศษ ฝึกกลยุทธ์ดึงลูกค้า ขยันฝากเงินทำบัญชีอ่ะ นี่ ก็ลองไปอ่านได้นะ อืม เอาตรงๆมันสามารถ อ่า เห็นผล ผมคิดว่ามันสามารถทำได้จริงนะ ถ้าเรามีความที่คิดที่จะทำนะ หรือมีความกล้าได้กล้าเสียหน่อย อืม นี่ หน้าต่อไปก็จะเป็น อ่า โทรุภาพเหมือนเดิมเลยนะ แต่ว่าก็ยังเป็นภาพสีอยู่นะ โดยปกติแล้วหน้าที่สองเนี่ยมันจะเป็น อ่า เรื่องอื่นเนี่ยมันจะเป็นสีแบบสีเดี่ยวไปเลยนั่นเองนะ แต่อันนี้ยังคงเป็นภาพสีอยู่นั่นเองนะ นี่ก็เป็นของนามีบุ๊กนะ ก็ลองไปซื้อที่นามีบุ๊กได้นะครับ คุณผู้ชมถ้าสนใจนะ เอ่อ แต่ถ้าอยากได้จริงๆนี่ไปซื้อ Shopee ก็ได้นะ Shopee แล้วก็มันมีแบบ เอ่อ มีใน Shopee Lazada นั่นแหละ ลองไปหาดูได้นะ อืม แต่ถ้าให้ดีถ้าแบบอยากได้ลิขสิทธิ์ก็นาบีบุ๊กเลย นี่ มันก็จะมีบอกอะไรข้อหนึ่ง นี่อ่านได้นะครับ นี่ มีข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ข้อห้านั่นเองนะ ค่อนข้างชัดอยู่มือถือผม เห็นอยู่ สารบัญนะครับ ก็จะมีชื่อตอนนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะ มีราวๆสิบสี่ตอนนั่นเองนะ นี่ สิบสี่ตอน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกหน้า แบบอ่านแบบจบแบบไวมากนะ อ่านสนุกมาก อืม ยิ่งใครที่ชอบเรื่องนี้แล้วอ่านเพลินๆเนี่ยจบไวเลย จบแบบแป๊บเดียวจบอ่ะ <laughs> อ่ะ คนนี้นะครับ เป็นแนะนำสมาชิกครอบครัวนั่นเองนะครับ ก็โทรุ นี่จะมี อ่า โปรไฟล์รูปนั่นเองนะ แล้วก็จะมีชื่อ แล้วก็นิสัยบอกนั่นเองนะว่าเจ้าตัวโทรุเนี่ยเป็นคนยังไงนั่นเองชอบอะไรอะไรอย่างนี้นะ ความสามารถดีแค่ไหน <laughs> ส่วนคนนี้ก็จะเป็นฮารุนั่นเองนะ อ่านได้นะครับคุณผู้ชม นี่ มันก็ยังชัดอยู่ นี่ นี่ เห็นไหม นี่ให้ดูคร่าวๆไปเลย โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ถ้าโดนก็ลบเลยนะเรา <laughs> อืม โอเค อ่ะ มา เข้าสู่ตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือชื่อตอนว่าข้าวห่อสาหร่ายนั่นเองนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยโรสเนี่ยก็จะเรียกโทรุเลยนะ ซึ่งโทรุนี่ก็ไม่รู้เลยว่าแม่โมโหอะไรนั่นเองนะ จากนั้นก็ตัดภาพมาอีกทีก็โทรุเนี่ยจะโดนหยิกหยิกที่หูนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าแม่เนี่ยก็มีเหตุผลนะกันนะทำไมไม่ปิดก๊อกนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าโทรุก็บอกว่าผมเปล่านะ ส่วนเอ่อคุณปู่นี่ก็บอกว่าเฮ้ยเราลืมปิดนี่นะ อะไรอย่างนี้นะ ขอโทษนะโทรุส่วนฮารุเนี่ยก็บอกว่า โทรุนี่ไม่ได้เรื่องเลยนั่นเองนะครับ ตัดมาอีกภาพนี้ก็คือจะเป็นโดจินะที่ ให้ดูนั่นเองนะครับ เอาจริงๆมันดูคล้ายๆกระจกนะแต่จริงๆแล้วมันคือกระดาษทิชชู่นั่นเองนะครับ นี่กระดาษทิชชู่เหลือแค่แผ่นเดียวนั่นเองนะ <laughs> ส่วนโรสนี่โมโหอยู่แล้วนะครับก็คือถ้าอยากได้อีกเนี่ยก็หาเงินมาอ่าแค่แผ่นเดียวอ่ะฉันยังใช้ในห้องน้ำยันสั่งน้ำมูกเลย <laughs> นี่โอ้โหแบบมึงใช้ขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงๆนี่ อ่ะส่วนโกโร่เนี่ยเห็นว่าอ่า โรสเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะต้องร้องเพลงนะ <laughs> ซึ่งก็ร้องเพลงจริงๆนะเออพอร้องปุ๊บเท่านั้นแหละคนยิ่งอารมณ์เสียมึงมาร้องเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อย่างไวเลยโอ้โห รีบไปทำงานได้แล้วอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งก็แน่นอนว่าโทรุกับฮารุเนี่ยก็ต้องไปโรงเรียนนั่นเองนะ ส่วนคุณปู่นี่ไปสมาคมนะ ส่วนโดจิไปสมัครงานอ่า แต่พอกำลังจะหนีไปนะ <laughs> เออมีเอ่อโรสเนี่ยไปเห็นข้าวตกนั่นเองนะ <laughs> พอเห็นข้าวตกเท่านั้นแหละ อืมข้าวที่เป็นเลือดเนื้อของฉัน <laughs> ตกอยู่บนพื้นสามเม็ดเชียวหรือนี่ มันเริ่มปี๊ดละ <laughs> สายตาอาฆาตนี่มองมาแล้ว <laughs> ห้าหนอนี่บอกเลยว่า <laughs> อยู่ต่อนี่ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ฉันถามว่าใครเหรอ <laughs> บอกเลยวิ่งเร็วเลย <laughs> จากนั้นเนี่ยโรสเนี่ยก็จะมาเช็คบัญชีของตัวเองนะ ก็คือเขาเนี่ยเอ่อ ประหยัดเท่าไหร่เนี่ยก็ยังมีเงินไม่พอใช้นั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าที่เขาเนี่ยต้องเก็บเงินเนี่ยเขาเนี่ยจะซื้อบ้านนั่นเองนะ ชัดเจนเลยนะเรื่องนี้ อืม เพื่อที่จะซื้อบ้านเนี่ยก็คือต้องหาเงินเพิ่มนั่นเองนะ อ่า วิธีหาเงินของเขาเนี่ยมันก็มีอยู่ น่าจะหลายทางนะ หลายช่องทางอยู่ประมาณหนึ่ง เพื่อที่จะให้ได้เงินไวๆนั่นเองนะ ส่วนโกโร่เนี่ยพอมาอยู่ที่ทำงานนะครับ ก็คิดเรื่องเกี่ยวกับหาเงินเหมือนกันนั่นเองนะ เปิดร้านอาหารก็ดีนะ แต่ว่าจะทำยังไงถึงจะได้เงินเยอะๆนั่นเองนะครับ เออ ซึ่งแน่นอนว่าลูกน้องนี่มาแล้วนะ <laughs> มาแต่เช้าเลยนะครับหัวหน้าดิ และจะจากนั้นเนี่ยเขาจะมีพูดในใจนะ มาก่อนเราห้านาทีทุกครั้งเลยนะที่ <laughs> และจากนั้นเนี่ยภาพปัจจะตัดมาก็คืออ่าไอ้นาโอะเนี่ยจะซ่อนข้าวห่อสาหร่ายไว้นั่นเองนะครับ <laughs> หรือว่ายังไม่ได้กินข้าวแอบประหยัดมาแย่งเรา <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะ <laughs> น่าจะมีชื่อเสียงพอสมควรนะสำหรับโกโร่ <laughs> อืม ซึ่งโกโร่นี่ก็ รู้เลยนะ ซ่อนอะไรไว้น่ะ เอามาให้ดูสิ <laughs> ทำเป็นโกรธด้วยนะ <laughs> หรือผม คือผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ <laughs> ขอร้องละ เหลือไว้หน่อย <laughs> เหลือไว้หน่อย <laughs> นี่โกโร่เห็นแล้วว่าเป็นข้าวห่อสาหร่าย โอ้ กินแต่เช้าเลยเหรอ อืม ซึ่งแน่นอนว่านาโอะเนี่ย ผมเห็นคนซื้อที่สถานีรถไฟก็เลยซื้อมา มากินบ้างอะไรอย่างนี้ นะ ท่าทางจะ ท่าทางจะไปแย่งแน่ <laughs> พอพูดเท่านั้นแหละตัดมาอีกภาพหรือมันแดกแล้ว <laughs> อืม อร่อยด้วยนะ <laughs> หัวหน้าอาหารเช้าของผมนี่ กฎของจอมขี้เหนียวเวลากินต้องหูตึง <laughs> อร่อยอร่อย <laughs> มีที่ใส่หูด้วยนะ <laughs> จากนั้นเขาก็เปาะ มันปิ๊งปิ๊งมาทันทีเลยนะครับ ก็คือคิดออกแล้วนั่นเองว่าจะทำข้าวห่อสาหร่ายขายนั่นเองนะ ตอนเริ่มเนี่ยก็ แทบไม่ต้องใช้เงินเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ประมาณนี้นะ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาคุยเกี่ยวกับ ครอบครัวนั่นเองนะ ว่าจะทำอะไรนั่นเองนะครับ ส่วนโทรุนี่ก็คืออยากให้เปิดร้านไก่ทอดนั่นเองนะครับ นี่ภาพ <laughs> ภาพนี้นี่ชัดเจนเลยนะว่ามันมันกำลังแดกไก่ทอดแล้วก็ท้องป่อง <laughs> คืออิ่มเลย ส่วนฮารุนี่แบบ อ่า เปิดเป็นภัตตาคารอะไรอย่างนี้ โอ้โห หรูหรา หรูหราซัมเบ้ ส่วนโดจิเนี่ยอยากจะได้เป็นร้านพิซซ่านั่นเองนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะว่า อ่า ความชอบของแต่ละคนเป็นแบบไหนนั่นเองนะ อืม โดจิน่าจะเป็นร้านพิซซ่านะ น่าจะชอบพิซซ่า ส่วนโทรุนี่ไก่ทอดนั่นเองนะ ส่วนฮารุนี่น่าจะเป็นแบบหรูๆอะไรอย่างนี้นะ อืม เงียบ <laughs> ตัดสินใจแล้วนั่นเองนะแม่ อ่า แม่เขาตัดสินใจแล้วก็คือปรึกษากับพ่อแล้วว่าจะทำข้าวห่อสาหร่ายนั่นเองนะครับ ไอ้โทรุนี่ <laughs> ด้วยความที่แบบแม่พูดปุ๊บนี่มึงต้องขัดทันทีเลยนะไร้รสชาติจะตายนี่ อืมโทรุนายตายแน่ <laughs> และจากนั้นแม่ก็จัดการนะ นี่เตรียมของ เขาเตรียมของเตรียมอะไรนะ จากนั้นก็เริ่มทำเลยนั่นเองนะครับ นี่ พอเริ่มทำปุ๊บ นี่เห็นไหม เขาเริ่มทำไส้กรอกปลอดสารพิษ กับหัวไชโป๊สูตรดั้งเดิม จบด้วยการห่อพลังใจที่เต็มร้อย แล้วก็จะออกมาเป็นข้าวห่อสาหร่ายนั่นเองนะ แต่พอเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละไอ้โทรุ <laughs> แม่งแดกทันทีเลย อืม แม่ไม่รักผมดิ <laughs> คือมึงทำตัวไม่น่ารักเองนะ แต่พี่ไม่มีร้าน อ่า และแม่จะขายที่ไหน สถานีรถไฟใกล้ที่ทำงานพ่อ อ่า สถานีรถไฟ นี่ เขาชัดเจนมากนะ จากนั้นนี่เขาก็เริ่มเอามาขายนั่นเองนะ นี่เอามาขายปุ๊บ ก็มีคนซื้อนั่นเองนะ มีคนมาอุดหนุนทันทีเลย นี่ ซื้อซื้อไปปุ๊บ อ่า พอเขากินปุ๊บเนี่ย คู่ต่อมานะครับ อ่า โกโร่ก็เดินมานั่นเองนะ พอเขากินแล้ว โกโร่ก็บอกว่ามันอร่อยนะ แต่ แต่ว่ามันเหมือนขาดอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับ อืม ซึ่ง อ่า โรสเนี่ยก็แปลกใจนั่นเองนะ ก็เลยไปดูที่ อ่า ข้าวห่อสาหร่ายนะ ดูไปดูมา เอาไอ้เหี้ยไส้กรอกหาย <laughs> ไอ้โทรุมันกินไส้กรอกไปนั่นเองนะ โคตรมึนนะ โอ้ มึนจัดเลยโทรุ พอจบตอนปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนว่าจะมีสาระบอกนั่นเองนะ อย่างเช่น อ่า แปดวิธีออมเงินอะไรอย่างนี้นั่นเองนะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปด วิธีตามที่เขาบอกแหละ แล้วก็ยาวประมาณหนึ่งนั่นเองนะ อืม อืม พอจบ แปด วิธีปุ๊บก็จะเป็นตอนต่อไปอะไรอย่างนี้ อ่ะ ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าภาพมันเหมือนจะไม่ชัดนะ มันเบลอๆชะมัดเลย เนี่ย มันเบลอๆ โอเค ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมนะ